สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนปลดล็อค alipay ปีล่าสุดเลยนะคะ 2022 ค่ะ ก่อนอื่นนะ เราจะต้องมีหนังสือเดินทางนะคะ ถ้าเราไม่มีก็คือเราต้องไปทำนะคะ ในตอนต้นนะคะก็จะสอนวิธีการทำพาสปอร์ตนะคะ ว่าถ้าเราไปทำเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ ข้อมูลที่ไม่ตรงกับบัตรก็ต้องเอาเอกสารไปแสดงด้วยค่ะ ถ้าเรามีพาสปอร์ตเล่มเดิมนะคะ ก็ให้นำพาสปอร์ตเล่มเดิมไปด้วย เพราะว่าเขาจะดูข้อมูลต่างๆในเล่มเดิมนะคะ แต่ถ้าหนังสือเดินทางเล่มเดิมเนี่ยมันหมดอายุแล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ หรือถ้ายังไม่หมดอายุเราต้องไปแจ้งความนะคะ แล้วนำใบแจ้งความมาแสดงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการเข้าทำพาสปอร์ตนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะไปรับบัตรคิวนะคะ ก็ยื่นบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ พร้อมเอกสารที่เราเตรียมมาค่ะ ต่อไปก็จะมีการกรอกเอกสาร หลังจากกรอกเอกสารแล้วนะคะ เราก็จะไปในส่วนของการวัดส่วนสูงค่ะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของที่ไปเจอเจ้าหน้าที่นะคะ เราก็จะมีการกรอกประวัติ เก็บประวัติต่างๆค่ะ มีการเก็บลายนิ้วมือของเราด้วยนะคะ จากนั้นก็จะมีการถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปก็จะไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตานะคะ จากนั้นเราก็ชำระค่าธรรมเนียมค่ะ ในส่วนของการจองคิวนะคะ ก็จะมีการจองผ่านระบบออนไลน์ได้ค่ะ หรือถ้าเราไม่สะดวกก็คือไปข้างหน้า walk in แล้วก็ไปรับบัตรคิวได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าจากที่ดูนะคะ ถ้าเราจองออนไลน์แล้วเราไม่ได้ไปตามนัดนะคะ เราก็จะเสียสิทธิ์ในการจองคิวในครั้งถัดไปค่ะ รู้สึกว่านะคะระยะเวลาในการที่เราเสียสิทธิ์เนี่ยน่าจะประมาณ 30 วันนะคะ ก็คือยังไงถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ไปกดบัตรคิวข้างหน้าก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะมากค่ะ หรือว่าถ้าเราชัวร์ๆก็จองผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ที่ www.qpassport.in.th นะคะ เข้าไปจองขั้นตอนง่ายๆได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมในการทำพาสปอร์ตนะคะ อัปเดตล่าสุด 2564 นะคะ พาสปอร์ตอายุไม่เกิน 5 ปีนะคะ ปกติก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเราต้องการด่วนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะสำหรับพาสปอร์ตที่อายุไม่เกิน 10 ปีนะคะ ปกติก็จะอยู่ที่ราคา 1,500 บาทค่ะสำหรับเล่มด่วนนะคะ ถ้าเราต้องการด่วนก็จะอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะ เราก็จะมาเปิด alipay กันนะคะ ถ้าเราไม่มีก็คือต้องเข้าไปโหลดที่ Play Store นะคะ พิมพ์คำว่า alipay มันก็จะขึ้นมาค่ะ เราก็ติดตั้งได้เลยค่ะ ก็หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่หน้าจอเดสก์ท็อป หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้าไปนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็กดปุ่มสีน้ำเงินได้เลย ก็เตรียมการเข้าสู่ระบบนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กดว่าอนุญาตให้เข้าสู่ระบบ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็จะกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยให้ไว้นะคะ กับในระบบ ก็จะมีการยืนยันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกประเทศนะคะ ของเราก็จะไทยแลนด์เนาะ เราก็ไปที่ตัว T หาว่า Thailand โอเค Thailand ก็บวก66เนอะ แล้วก็เบอร์โทรที่เราเคยลงทะเบียนไว้ แล้วก็ที่มันถูกล็อกอยู่อะค่ะ ก็กดตกลงเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นก็จะมี OTP นะคะ ส่งมาที่เครื่องเราค่ะ เราก็กรอกเข้าไปได้เลย โอเคมาละ เราก็กรอกเลยนะคะ รหัส 4 ตัว ก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่จะยืนยันตัวตนก็คือพาสปอร์ตนะคะ ที่เราไปทำมาหรือว่าที่เรามีอยู่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปที่มี แล้วก็เลือกในส่วนที่เราจะไปยืนยันตัวตนนะคะ กดเข้าไปที่ด้านบน แล้วก็จะเลือกในช่องที่เขียนว่า Real Name Verification นะคะ เพื่อที่เราจะเข้าไปยืนยันตัวตนเนาะ เดี๋ยวเราก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ มันก็จะทำการเข้าไปในส่วนของการยืนยันตัวตนค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเจอหน้า Verify Now นะคะ กดเข้าไปได้เลย ตรงนี้นะคะ ก่อนเริ่มยืนยันตัวตนนะคะ จะแนะนำว่าให้เราถ่ายรูปพาสปอร์ตด้านหน้าของเราอะค่ะ ได้เลยไว้เตรียมไว้ เพราะว่าตรงนี้เขาจะให้เลือกในส่วนของพาสปอร์ตที่มาจากรูปในอัลบั้มได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเลือกจากอัลบั้มเนอะเพราะว่าเราถ่ายรูปไว้แล้ว อนุญาตให้ alipay เข้าถึงสื่อค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่เราถ่ายไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เขาจะอ่านข้อมูลได้เลยอะค่ะ แล้วข้อมูลของเรานะคะก็จะมาโชว์ในหน้า alipay ค่ะ หลังจากที่ข้อมูลของเรานะคะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดปุ่ม Submit ไปได้เลย เราก็รอนะคะสักครู่หนึ่ง ก็จะมาเข้าสู่หน้า Verify Passport Chip and Face นะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลย ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการ Verify Passport Chip นะคะ เราก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยสแกนกับ Passport นะคะ ก็คือเอามาวางทาบตามภาพเลยอะค่ะ ตามตัวอย่างเขาก็จะมีคลิปแสดงให้เห็นนะคะว่าเราจะวางมือถือแค่ครึ่งเล่มของพาสปอร์ตอะค่ะ เพื่อที่จะสแกนตัวชิปที่มากับพาสปอร์ตค่ะ ในส่วนตรงนี้ถ้าเราสแกนได้ก็จะขึ้นสำเร็จนะคะ เราก็กด start verification นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาเข้าสู่การสแกนใบหน้าค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเราสแกนใบหน้าต้องกระพริบตาด้วยนะคะ ก็กด enable นะคะ แล้วก็อนุญาตเข้าสู่ในการใช้แอปเพื่อสแกนใบหน้านะคะ แล้วก็กระพริบตาด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะยืนยันได้แล้วนะคะ เมื่อยืนยันสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นแถบสีฟ้าแบบนี้เลย หลังจากที่ขึ้นแถบแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูในโปรไฟล์ของเรานะคะว่าขึ้นว่า Verify สำเร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ เราก็ย้อนกลับไปในช่องของ Real Name Verification นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วว่าเรา Verify เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีในช่องเถาเป่า Account นะคะ จะโชว์ Account ของเรานะคะ ที่ทำการลงทะเบียนไว้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ และในส่วนของช่อง My Name Card นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะนำ QR code ค่ะแชร์ให้เพื่อนเพื่อที่จะ add friend หรือว่าในส่วนของการโอนเงินให้เราได้นะคะ ตรงนี้ก็จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของโปรไฟล์โฮมเพจนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปใส่รูปหรือว่าเปลี่ยนชื่อ nickname ของเราได้นะคะ ตรงนี้ก็เข้าไป set nickname ใหม่ได้ แล้วก็เลือกรูปเข้าไปได้นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ใครจะตกแต่งก็ได้ หรือว่าจะไม่เปลี่ยนก็ได้ หรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีผลอะไรค่ะ โอเค เราก็ย้อนกลับมาเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการยืนยันตัวตนผ่านแอป alipay นะคะ โดยใช้พาสปอร์ตค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ